สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะไปขนใบก้ามปูแล้วก็ดินใบก้ามปูกับคุณแม่นะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาดินก้ามปูกับใบก้ามปูเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการเพาะปลูกผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับทุกอย่างในสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ตอนนี้หนูมาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ เห็นไหมคะเต็มเลยนะคะ แล้วก็ต้นใบก้ามปูนี่นะคะ ต้นจามจุรี เหมือนเดิมค่ะ ต้นเบิ่มเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ หรือว่าใบก้ามปูเนี่ยเขาจะมีไนโตรเจนสูงมากนะคะ เราจะเห็นว่าที่ร้านค้านะคะ จะมีใบก้ามปูขายเยอะเลยนะคะ แพ็คเป็นถุงแล้วก็มีหลายราคานะคะ แต่แถวเนี้ยที่หนูถามมานะคะ ขายกิโลละ25 บาทนะคะ หนูโชคดีมากนะคะ ที่หนูไม่ต้องหาซื้อ เพราะว่าแถวบ้านหนูเนี่ยจะมีดินใบก้ามปูเยอะมากนะคะ นี่คือหนูโทรมาขออนุญาตเขานะคะ ว่าขอมาขนดินก้ามปูนะเขาก็อนุญาตนะคะ ก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยค่ะ เราอาศัยความขยันเอานะคะ เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ยังไงเดี๋ยวเรามาขนใบก้ามปูกันนะคะ วันนี้ก็กะว่าจะมาขนสัก 20-40 กระสอบนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่แม่กำลังเคลียร์ไม้อยู่นะคะ ด้านหลังหนูนี่นะคะ ทั้งหมดนี่นะคะใบก้ามปูนะคะ เห็นไหมคะอลังการมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้หนูจะเก็บเศษไม้ออกก่อนนะคะ หนูจะต้องเคลียร์ออกก่อนนะคะ ออกข้างๆข้างๆนี้ก็ได้ <laughs> ได้ทั้งสองข้างนะแค่นี้แค่นี้ เก็บไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาจอบแล้วก็ไม้กวาดเนี่ยกวาดนะคะ เราก็จะเลือกเป็นจุดนะคะ จุดไหนที่มีใบก้ามปูเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาเก็บไม้ทิ้ง มีหอยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เก็บกันนะคะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นแอ่งเลยนะคะ เป็นคูน้ำเป็นแอ่งอะค่ะ แล้วก็เวลาฝนตกนะคะ น้ำมันก็จะไหลลงมาตรงจุดนี้นะคะ เศษซากต่างๆ มันก็ทับถมกันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ช่วงฤดูฝนนะคะ มันทับถมกันนะคะ มันพร้อมใช้งานเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้แม่กับหนูนะคะ กำลังจะแซะเอาดินนะคะ เราจะเอาเฉพาะหน้าดินนะคะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ เราจะทำไว้เป็นกองๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจับใส่กระสอบกันนะคะ นี่เห็นไหมคะว่ามันมีแต่ใบไม้ มีดิน มีอะไรที่มันย่อยสลายนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูกับแม่เนี่ย ก็จะแซะไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเจ้ากระสอบเนี่ยมาใส่นะคะ วันนี้หนูโชคดีมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ตรงจุดนี้เพราะว่า เห็นไหมคะ ต้นไม้สองข้างนะคะ มันเข้าหากันเหมือนอุโมงค์อะนะคะ มันก็เลยบังแดดหนูกับแม่พอดีอะค่ะ โอ้ แม่ทำถึงนู่นแล้วนะคะ หนูเพิ่งได้แค่นี้นะคะ ยอมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่บอกว่าดินดีมากเลยนะคะ ของฟรีนะคะ แต่เราต้องขยันหน่อยนะคะ ประหยัดตังค์ เอาแรงเข้าแลกนะคะ เก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นนะคะ <laughs> งกเนาะ หนูกับแม่ทำได้ประมาณ 3 กองแล้วนะคะ ก็ หนูจะเอาใส่กระสอบก่อนนะคะ จะใช้นี้นะคะ หนูก็ตักไปเลย ใส่กระสอบไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าดินอะ ใบไม้อะค่ะดำปิดปีเลยนะคะ ดีมากเลยนะคะ ต้นไม้หนูคงจะชอบมากเลยค่ะ หนูก็จะตักใส่กระสอบนะคะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ ตักใส่กระสอบ เรื่อยๆนะคะ พอดีว่าฝนน่ะเพิ่งตกไปด้วยนะคะ มันก็จะหนักนิดนึง ถ้าก่อนหน้านี้มันก็จะ ไม่ชื้นแบบนี้นะคะ ตักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แม่มาช่วยตลอดเลยนะคะ แม่แข็งแรงมากเลยค่ะ แม่อายุ60เท่าไหร่นะคะ แม่อายุ 65 แม่อายุ65แล้วนะคะ <laughs> ใช้แรงงานแม่ค่ะ ใบก้ามปูนะคะ เวลาหนูเอาไปใช้อะค่ะ หนูก็จะเอาไปผสมกับอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่น ขี้หมู ขี้ไก่ ขี้วัว แล้วก็แกบอะค่ะ เพื่อที่ว่าพืชจะได้อาหารได้เต็มที่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำหมักด้วยนะคะ โอ้ ถุงขาดเลยนะคะ นี่ถุงขาด เราก็จะใช้ฟางมัดนะคะ เชือกฟาง เดี๋ยวเราจะตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ลากไว้ข้างๆ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยใช้เชือกฟางมามัดอีกทีนะคะ ไปใส่ของ ใส่กระสอบต่อไปกัน ตอนนี้ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 กระสอบนะคะ 8 กระสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อนะคะ หนูจะพาไปนู่นนะคะ ข้างหน้า ไปข้างหน้ากัน นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาจอบแซะไว้อะนะคะ ตอนนี้เรา มาไกลเริ่มมาไกลแล้วนะคะ จากตรงนู้นนะคะ มาถึงตรงนี้ เหลืออีกเยอะนะคะ จะทำการมัดกระสอบนะคะ ทุกกระสอบเลยนะคะ หนูจะมัดกระสอบแล้วก็ขนกลับบ้านก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะขนไปได้ทีละกี่กระสอบ เราต้องมัดให้แน่นๆนะคะ ก็จะมัดประมาณนี้นะคะ ก็ไล่มัดทุกกระสอบเลย ไหนที่ ดินมัน ล้นๆมาหน่อยแล้วก็กระทุ้งเอานะคะ พอมัด ก็จะขนไปก่อนรอบแรกนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะไล่มัดนะคะ โอ้ ตรงนี้ ตอนนี้ได้10กระสอบ 11กระสอบ โอ้โห ยกไม่ขึ้นเลยนะคะ เอ้ย เดี๋ยวเราต้องยกขึ้นไป ข้างบนนู่นอีกนะคะ ก็ต้อง ยกขึ้นไปทีละกระสอบนะคะ
ย
เราก็จะไปแบบ ทุลักทุเลนะคะ ฮึบ หมดแรงแล้วนะคะไอ้ที่เหลือนี่ทำไงดี โอ้ยกว่าจะได้แต่ละกระสอบนะคะไม่ง่ายเลย ถึงต่อค่ะ มีเซ หนักนะคะ อันนี้คือยิ้มสู้ มาแล้วอีกหนึ่งกระสอบ เราจะตัดเอาเนาะมัดก่อน เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะกลับกันแล้วนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขนขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เก็บไว้ข้างบนนะคะ น่าจะพอแล้ว <laughs> เท่านี้ก่อน ถึงแล้วนะคะ เราจะ ไว้ตรงนี้กันนะคะ เที่ยวไม้มาวางไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันติดกับดินนะคะเผื่อฝนตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียงให้เป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวที่เหลือกันค่ะ เดี๋ยวเราเหลืออีกรอบนึงนะคะ เหมือนกันค่ะ โอ้ย รอบนี้เรียบร้อยนะคะ เหลือสอบ13กระสอบค่ะ โอ้ย ไปกันต่อนะคะ เหนื่อยไหมแม่
เหนื่อยอะ
แม่บอกเหนื่อย
เหนื่อยก็ต้องสู้ลูก
<laughs> เหนื่อยก็ต้องสู้นะคะ บอกตัวเองหรือบอกใครแม่ บอกใคร
บอกให้ลูก
<laughs> บอกหนูนะคะว่าเหนื่อยก็ต้องสู้
อืม
ซื้อน้ำกับขนมให้แม่นะคะ หิวข้าวหรือเปล่าเนี่ยแม่
หิว
หิวข้าวไหมคะ
ไม่รู้ ยังไม่หิว
ยังไม่หิวแต่กินไม่หยุดนะคะ <laughs> พักเอาแรงก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยทำงานต่อค่ะ เดี๋ยววันนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ จะกลับกันแล้วนะคะ นี่คือขนเป็นรอบที่2ของวันนี้แล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 24 กระสอบนะคะ รวมกับรอบแรกด้วย คือการให้หนูมากก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาใหม่อีกทีนึงนะคะ มาขนใบก้ามปูนะคะ แต่วันนี้ วิ่ง4กระสอบ ก็ถือว่า ได้ตามเป้าหมายนะคะ เกินเป้าหมายมา4กระสอบ <laughs> เท่านี้ก่อน เพราะว่ากว่าจะไปถึงบ้าน กว่าจะขนขึ้นบ้านหมดวันพอดี กระสอบสุดท้ายของวันนี้ กระสอบสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราจะไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อค่ะ เอาไม้กวาดกลับไปด้วยนะคะ ไปกันค่ะ วันนี้วันที่2แล้วนะคะ ที่หนูมาเอาดินใบก้ามปู แต่ว่าพอดีเมื่อคืนนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ หนูก็เลยจะไม่ขนดินใบก้ามปูนะคะ เพราะว่าดินมันหนักมากค่ะ วันนี้เราจะเอาเฉพาะใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ดูนะคะข้างบนนี่นะคะ เป็นต้นใบก้ามปูนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อคืนฝนเพิ่งตกนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปดู ใบก้ามปูตรงจุดนู้นนะคะ ไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีใบก้ามปูเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่นะคะ อันนี้คือราขาวนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใบก้ามปูมีไนโตรเจนสูงนะคะ เพราะว่าราขาวเนี่ยจะขึ้นได้ดีในจุดที่มีไนโตรเจนสูงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ค่ะ น่าจะทับถมกันมานานแล้วนะคะ น่าจะเป็นปีแล้วนะคะ มันก็เลยเกิดการหมักสะสมนะคะ ก็เลยทำให้มีราขาวขึ้นนะคะ แสดงว่าเขามีไนโตรเจนสูงมากเลยนะคะ เราโชคดีมากนะคะ วันนี้เนี่ยมาเจอตรงจุดนี้ เยอะมากเลยค่ะ เต็มเลยนะคะเนี่ย เต็มเลยเดี๋ยวเราจะขนกันนะคะ ตอนนี้เราจะกวาดกองไว้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นเศษขยะเนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บออกนะคะ เก็บออกไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เศษขยะ มีเศษขยะบ้างนะคะ เป้าหมายของหนูนะคะ100กระสอบนะคะ <laughs> 100กระสอบค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปใช้ทันทีนะคะ เอาไปแล้วเนี่ยหนูก็ต้องเอาไปหมัก เอาไปผ่านกระบวนการหมักก่อนนะคะ เดี๋ยวมากวดกันก่อนนะ เราจะดึงหญ้าตรงนี้นะคะเอาไปทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาใบก้ามปูตรงจุดนี้นะคะ โยนทิ้ง เก็บขยะ อันนี้ขออนุญาตแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าของที่เขา มาขนนะคะแล้วก็เก็บขยะให้เขาด้วย เก็บเสร็จนะ ทำความสะอาดให้เขาไปด้วยนะคะ เฮ้ยอันนี้เอาไปเป็นฟืนได้นะคะเนี่ย เป็นฟืนที่บ้าน จะถอนหญ้าตรงนี้ด้วยนะคะ ดึงออกมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ใบก้ามปูเยอะมาก เมื่อคืนฝนตกนะคะ มันก็เลยทำให้เราถอนง่ายด้วย ตรงนี้ใบก้ามปูเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะถอนหญ้า ตอนนี้เราได้2กองแล้วนะคะกองนี้แล้วก็กองข้างหลังอีกกองนึงนะคะ วันนี้จะไม่มีดินเลยนะคะ เพราะว่าหนูตั้งใจจะมาเอาเฉพาะใบก้ามปูนะคะ จะฝากไปเลยอย่างที่บอกนะคะเป้าหมายคือ100กระสอบ ไหวไหม ต้องไหวค่ะ แม่น่าจะอยู่ฝั่งนู้น โอ้ อย่างนี้ก็ง่ายดีถ้าเห็นขยะก็จับออก ต้องใช้นี่ก็ได้นะคะ นี่ก็ได้ค่ะเนี่ย <laughs> ง่ายดี จะเต็มแล้วอะค่ะ ตอนนี้หนูกำลังคำนวณอยู่นะคะหนูเห็นใน Lazada Shopee แล้วก็ตามตลาดนะคะเขาจะขายใบก้ามปูค่ะเป็นกระสอบประมาณนี้ค่ะประมาณ100 160 150 130แล้วแต่นะคะ หนูก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าถ้าหนูตีกระสอบละ100อะค่ะ แล้วหนูกะไว้ว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาสัก100กระสอบ ก็เท่ากับว่าหนูประหยัดไปตั้ง 10,000 บาทนะคะ100กระสอบถือว่าเยอะนะคะ ประหยัดไปตั้ง 10,000 บาท วันนี้เราจะเอาเท่านี้ก่อนแล้วก็จะมาขนเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้5กระสอบ ตรงนี้อีกนะคะ ทั้งหมด25กระสอบนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาทยอยขนกันเรื่อยๆนะคะวันนี้กลับบ้านแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ โอ้ยอย่าเข้ามา เดี๋ยวเราจะยก กระสอบไว้บนนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยได้เยอะเลยค่ะ ระวัง นี่เป็นใบก้ามปู นะคะ เย่ ตอนนี้นะคะ หนูขนใบก้ามปูนะคะ ตรงนี้50กระสอบนะคะนี่20กระสอบก็เป็น70กระสอบนะคะ แล้วก็จะมีดินใบก้ามปูอีกทางนู้นนะคะ26กระสอบ รวม70กระสอบ ตัวนี้เราได้96นะคะ หลังจากนี้นะคะ หนูก็จะนำใบก้ามปูทั้งหมดเนี่ยนะคะ มาทำกันหมักนะคะ ส่วนขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยจะมีอะไรบ้างไว้ EP หน้านะคะ เดี๋ยวหนูจะลงคลิปให้ดูนะคะสำหรับ EP นี้ถ้าชอบคลิปหนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ